ตลาดฉลองกรุงลาดกระบัง สวัสดีครับสวัสดีครับสีเพชรนสุรินทร์ สวัสดีเสียเปาด้วย ที่นี่ตลาดฉลองกรุงลาดกระบังครับ นันทวันภาพยนตร์ชอช้างมิวสิกบักหอยคัน อาบน้ำก่อนครับครับผม <laughs> พี่แม็ก <laughs> พี่แม็กจูเล็ก ตลาดฉลองกรุงครับ ลาดกระบังครับ เจอกันครับเย็นนี้สุทิศครับผม จุงกะสุภชัยเสียงทองครับ งาน วิกครับงานวิกครับ รถแห่ชอช้างครับกับบักหอยคันครับ เมื่อคืนไลฟ์สดอยู่ครับแต่ไม่ได้ปล่อยสาธารณะครับ สวัสดีครับ เกรื่องศักดิ์ ผมรักใครผมรักจริง สมคิด อ๋อแปดริ้วยังเลยครับ ติ๊กสุรินทร์ ภูตินัน วิโรจน์ภูพิลึกครับสวัสดีครับ อ๋อภาพยนตร์รถแห่ครับ บัตรน่าจะ140นะครับชอช้างมิวสิกรถแห่2คันนะครับ อันนี้คันนี้บักหอยคันครับ สวัสดีพี่สมนึกครับ สุรชาติตลาด ฉลองกรุงลาดกระบังครับ GPS ตรงเป๊ะครับมาเลยครับตลาดฉลองกรุงลาดกระบังครับ ข้างๆปั๊มน้ำมันคาเทคครับก็เลยปั๊มปตท.มานิดหน่อย ดูสาวๆ รังสิตน่าจะช่วงลอยกระทงครับ วันนี้ฉลองกรุงลาดกระบังครับ จุงกะครับพนัชโย จุงกะธนาครครับจุงกะบาทนะครับ สวัสดีเจไฟด้วยครับ <laughs> มารับหน่อยตะเรนไปรับหน่อย เนี่ยบรรยากาศรอบข้างเลย นะ ฮะ เครื่องรุ่นดีเซลครับผมนนยังไม่มีแถวนนยังไม่มีครับ ครับ สวัสดีครับนอกจากชื่อฉัน อันนี้ที่จอดรถหลังลงอันนี้สถานที่จะอยู่ด้านหลังตลาดหลังเข้ามาในตลาดเลยครับมีที่จอดรถอยู่ครับนี่ที่จอดรถยังว่างอยู่ครับ นะฮะ อันนี้จะเป็นที่จอดรถหลังตลาดนะครับ วิปัญญาครับคมสันครับ ลูกอีสานแดนดินสอนชาวครับสอนชาว พระประแดงโปรโมชั่นนะครับอยู่ให้เป็นก็สุขได้จงกับทีมงานครับผมกรบเนี่ย สวัสดีครับ อนุสาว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  สาวสาว วาย โอ้ย เจอกันที่หน้าจอครับผมระพีพร สวัสดีเสียโยด้วยครับ นะฮะยังขาดชอช้างยังมาไม่ถึงครับชอช้าง บักหอยมาถึงแล้วบักหอยคัน อ๋อเสียงคนสุรินทร์เราหน่อยเย็นเย็นจิตหาน สวัสดีพี่วิชัยด้วยฮะ ฮะ ช้างยังมาไม่ถึงครับ ช้าง Audio System นะครับชอช้างมิวสิกหน่วยที่หนึ่งวันนี้ครับหน่วยที่หนึ่งการกลวย รถแห่2 คันครับ ลาดกระบังชัดเจนพี่แม็ก <laughs> พี่แม็ก <laughs> ลีทองจี นครพนมชัดเจนครับครับวิญญาอ๋อกลับบ้านแฟนบ่ วันเพ็ญอยู่เย็น นะฮะเด็กจอมพระกระบินชัดเจนครับทักทายพี่อิดด้วย ทักทายเจส้มด้วยครับเจส้มคนสวย สวัสดีครับคุณจันนะฮะ สุปราณี ผมคนสุรินทร์เหลาขอบคุณครับ รักเธอตลอดไปนะฮะจิรศักดิ์ กระทุ่มล้ม27ชัดเจนขอบคุณครับ ไกรวิทย์ เขมรชัดเจน <laughs> ตัวเธอโอ้ยเขมร แปดริ้วชัดเจนครับหรือตรงจีท่านี้เขาเรียก ผมว่าเสียมัมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับเย็นจิตหาน อ๋อเย็นจิตหานกลับบ้านเหรอ มันไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดทุกคืนถ้าไลฟ์สดก็จะเป็นช่วงที่ คนยังไม่แออัดนะครับถ้าช่วง คนเยอะมาแล้ว ถ้าคนเข้ามาเยอะแล้วก็จะไลฟ์แบบประเภทแบบ ปิดก่อนนะครับมันยังไม่เปิดสาธารณะครับ เดี๋ยวจะตกเป็นเป้า ก็คือมาตรการมีคุมเข้มอยู่แล้วครับ ก็ วัดอุณหภูมิ มีเจลมีแมสปิดหน้าครับคุมเข้มตามมาตรการทุกอย่าง สวัสดีอาจารย์ทวีสินด้วยนะครับขอบคุณครับอยู่ได้ก็เป็นสุขได้ครับผม เพนไงสวัสดีจ้าจากบ้านกระเทียมขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอัปเดตความเคลื่อนไหวมาให้ชมครับเดี๋ยว จะเห็นว่าเงียบๆเดี๋ยวบางคนก็ไม่กล้ามากลัวว่าไม่มีงาน ยืนยันว่ามีงานตามปกติครับ จัดงานตามปกติเหมือนเดิมครับเรียนเชิญได้นะครับ ตลาดฉลองกรุงที่เดิมครับ ลาดกระบังที่เดิมครับ มาทุกรอบตรงนี้คนก็เยอะทุกรอบนะครับก็เรียนเชิญได้ครับ สวัสดีน้องเอิญด้วย ชัดชัยสนนายชัดเจนขอบคุณครับโลหลานพญาภักดี <laughs> แม่ปิดหน้าเนาะ ปิดหน้าปากไม่ต้องปิดปิดแต่หน้า <laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็น <laughs> เห็นแต่เสื้อเห็นแต่เสื้อ <laughs> สวัสดีครับวิปัญญา เล็กสมนาคครับ ท่าตูมสุรินทร์ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับผมแค่นี้ครับพอหอมปากหอมคอ เอาความเคลื่อนไหวมาให้ชมก่อนนะครับ เย็นนี้เจอกันครับผมคุณสุทิศพัสดาครับผมยินดีนะครับยินดีครับยินดีครับ นะครับพกแมสมาด้วยครับพกแมส ปิดปากปิดจมูกครับปิดหน้าด้วยก็ได้ครับ <laughs> สวมหน้ากาก นี่ครับเข้ามาใน พื้นที่ตลาดฉลองกรุงนะครับมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังตลาดนะครับเข้ามาเลยนะครับทางเข้า นะฮะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงรถที่เขามาซื้อของในตลาดนะครับ ก็คือเข้ามาแล้วออกไปครับมาหากับข้าวมื้อเย็นนะครับ เนี่ยด้านหลังตลาดนะครับทางนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถยังเหลือเยอะอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ เอารถส่วนตัวมาก็ได้แต่ว่าแท็กซี่ก็ดีครับ สโมมิวสิก ตลาดฉลองกรุงลาดกระบังครับวันนี้ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมชอช้างมิวสิกชัยภูมิบักหอยคันแล้วก็นันทนภาพยนตร์ครับ เดี๋ยวรู้จักช่างตีครับผม ทักทายเสียปูครับ ตลาดฉลองกรุงลาดกระบังครับผมสวัสดีครับผม